นายจ้างเลิกจ้างเพราะจำเป็นต้องลดคน มีเกณฑ์การเลิกจ้างโดยเลือกจากผลการปฏิบัติงาน เป็นการเลิกจ้างที่เป็นธรรม คดีนี้นายจ้างประกอบกิจการดัดแปลงรถยนต์ มีความจำเป็นต้องลดจำนวนพนักงานลง ไม่ได้เลิกจ้างเฉพาะโจทก์ทั้งสอง แต่เลิกจ้างลูกจ้างอื่นด้วย โดยพิจารณาผลการปฏิบัติงานของลูกจ้างในปีก่อนเลิกจ้างโจทก์ที่ หนึ่ง มีผลการปฏิบัติงานที่ต่ำกว่าเกณฑ์ โดยลูกจ้างซึ่งเป็นโจทก์ที่ สอง ในคดีนี้ มาทำงานสาย แปดร้อยสอง นาที ภายใน ยี่สิบเก้า ครั้ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาทำงานสาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม นาที ภายใน สี่สิบแปด ครั้ง และเคยถูกลงโทษตักเตือน จึงมีเหตุอันสมควรและเพียงพอที่จะเลิกจ้าง ไม่ถือว่าเป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม ข้อสังเกต หนึ่ง คดีนี้นายจ้างนับเวลาทำงานสายเป็นนาที จึงทำให้เห็นจำนวนตัวเลขที่สูงพอสมควร ไม่แน่ใจว่าวิธีการทำให้ตัวเลขสูง ส่งผลเชิงจิตวิทยาหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตาม การมาสาย ยี่สิบเก้า ครั้งก็ดี หรือ สี่สิบเก้า ครั้งก็ดี ถือว่าการมาสายมีจำนวนค่อนข้างมาก และยิ่งพิจารณาจำนวนนาที ยิ่งทำให้เห็นว่ามาสายแต่ละครั้งหลายนาที ทำให้เห็นว่า เอช อาร์ ค่อนข้างรอบคอบ ที่ชี้ให้เห็นทั้งจำนวนครั้งที่สาย และสายนานแค่ไหน จำนวนเวลาเหล่านั้นนายจ้างอาจยังต้องจ่ายเงินแก่ลูกจ้างอยู่ สอง ข้อเท็จจริงที่ว่าการที่ลูกจ้างมาทำงานสาย และเคยถูกลงโทษไปแล้ว จึงน่าคิดว่าความผิดเหล่านั้นถูกล้างไปแล้วด้วยการลงโทษ แต่ศาลก็พิพากษาทำนองว่ายังนำมาพิจารณาเป็นผลร้ายแก่ลูกจ้างได้ ร่วมพูดคุยกับคนทำงาน รักษาสิทธิ์ของคนทำงาน ใต้คอมเมนต์ร่วมกันนะครับ